สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันนะครับกับรายการ คุยข้างสนามหลวง นะครับ ก็เป็นเทปง่ายๆทำง่ายๆนะครับ รายการง่ายๆ ของอิสระชนครับ3เทปที่แล้วเราได้พูดคุยกันนะครับในหลายๆเรื่องนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับคนที่อยู่ในที่สาธารณะนะครับ ว่ามีความเป็นมายังไงบ้างและเกิดอะไรขึ้น นะครับในหลายๆเรื่องนะครับ มีคนมาเยี่ยมเยียนมีอาสาสมัครมาพบปะพูดคุย นะครับ ก็ วันนี้เรามา คุยกันนะครับ เรื่องสาเหตุ หลายๆคนสงสัยครับว่า ทำไมคนเหล่านี้ถึงมาอยู่ในที่สาธารณะ นะครับ ถ้าเราพูดถึงกลุ่มแรกๆครับที่เห็น กันก่อนนะครับ ตอนนี้น่าจะคุ้นชินกับคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าผู้สูงอายุนะครับ ก็ ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ช่วงนี้มีจำนวนหนึ่งครับที่ อยู่ในภาวะของ สมองเสื่อม นะครับ เดินออกมาจากบ้านไม่ได้ตั้งใจมาเป็นคนเร่ร่อน หรือไม่ได้ตั้งใจมาเป็นคนที่สาธารณะนะฮะ ออกมาจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูกฮะ คุยสื่อสารกับใครก็ไม่รู้เรื่องว่า มาจากไหน นะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้องจับตามองครับ และกำลังจะขยายกลุ่มมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับอีกคนหนึ่งครับก็คือคนที่ไม่อยากจะเป็นภาระของใครนะครับ ก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลุงชัยพร นะครับ หรือว่าผู้สูงอายุคนอื่นๆนะครับ แต่ลุงชัยพรนี่จะ เห็นภาพในชัดครับ ไม่อยากเป็นภาระใคร รักอิสระ อยากจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับ กลุ่มนี้ก็ออกมา ส่วนอีก กลุ่มอื่นๆนะครับ ก็จะพบว่า ช่วงนี้นะครับเนี่ยภัยพิบัติน้ำท่วมเต็มไปหมดเนี่ย หลายๆจังหวัดในประเทศไทยน้ำท่วมแล้วคาดว่า ในอนาคตหลังจากน้ำท่วม อาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยครับที่สิ้นเนื้อประดาตัว จำเป็นจะต้องเข้ามาแสวงหาโชคใน กรุงเทพมหานคร หลังน้ำลดเนี่ยครับ หลังน้ำลดหลังลอยกระทง เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแต่มันไม่มีอะไรให้เก็บเกี่ยวนะครับ คนจำนวนหนึ่งก็จะอพยพหรือจะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพมหานคร ก็ อยู่ได้ไม่นานนะครับ บางคนอาจจะ ตัดสินใจกลับไปที่ภูมิลำเนาของตัวเองแต่บางคนก็ยังจำเป็นต้องใช้ที่สาธารณะหลับนอนนะครับ แล้วก็ เป็นคนในที่สาธารณะไปในที่สุด อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มเด็กๆลงมาหน่อยนะครับที่เรารู้จักกันในกลุ่มเด็กเร่ร่อนนะครับที่มีครูหยุยทำงานมานานละนะครับ แต่ปัญหานี้ก็ยังคงอยู่นะครับยังมีเด็กไทยอยู่จำนวนหนึ่งครับที่เป็นเด็กเร่ร่อน ในขณะที่ก็มีเด็กต่างด้าวนะครับเขมรลาว พม่านะครับก็ยังเข้ามาก็เร่ร่อนขอทาน ในประเทศไทย กลุ่มนี้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ออกจับและถ้าเกิดเจอขอทานนะครับ ถ้าไม่แจ้งตำรวจก็แจ้ง 1300 นะครับให้กระทรวงการพัฒนาสังคมโดย หน่วยพิเศษเขาเนี่ยนะครับ 1,300 เนี่ยออกมา ดำเนินการนะครับพาผลักดันส่งกลับประเทศ แต่ที่ในกลุ่มของผู้ใช้ชีวิตในสาธารณะเนี่ย คือนอกจากปัญหาครอบครัวนะครับนอกจากปัญหาเศรษฐกิจ นอกจากปัญหาความล้มเหลวในเรื่องของนโยบายนะครับ ในเรื่องของรักอิสระเป็นของตัวเอง ที่สำคัญก็คือว่ามันมี ปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับในกลุ่มของผู้ใช้ชีวิตในที่สาธารณะ ปัญหาสุขภาพ นะครับเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าต้องอย่าลืมครับว่าสังคมไทย กำลังเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเข้าสู่ยุคของผู้สูงอายุนะครับเราไม่ควรจะละเลยปัญหาเหล่านี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยที่ อิสรชนได้ผลักดันร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์มาตลอดระยะเวลา 2-3 ปีหลังๆเนี่ยนะครับ คือพยายามจะผลักดันและพยายาม ประกาศ วาระให้เป็นวาระประชาชนครับในเรื่องของการผลักดัน พระราชบัญญัติ คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งพ.ศ. จุดๆที่จะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการทำงานกับคนในที่สาธารณะ จริงๆแล้วคนในที่สาธารณะในประเทศไทยนะครับที่อิสรชนแบ่งออกเป็น10กลุ่มนะครับโดยที่ มีกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นบางคนก็เป็นผู้ที่เสพสุราจนติดนะครับเรียกว่าผู้ติดสุราบางคนเป็นผู้พ้นโทษออกมา บางคน เป็นคนเร่ร่อนนะครับที่อยู่ในที่สาธารณะมานานแล้วนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็เป็นเพียง กลุ่มปัญหา ที่ยังต้องรอคอยการแก้ไข นะครับ ว่าสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อิสรชน ร่วมไม้ร่วมมือกับกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่พยายามผลักดันให้เป็นประเด็น ในสังคมได้พูดคุยกันและให้สังคมช่วยกันทำให้เป็นวาระประชาชน นั่นก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติ คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับ ที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีกลไกในการจะดึงทุกภาคส่วนของสังคมนะครับเข้ามาเป็นเจ้าภาพร่วม ในการทำงานกับคนไร้ที่พึ่งกับคนในที่สาธารณะมากขึ้น แต่จุดหลักๆนะครับภาครัฐโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมก็ยังเป็น เจ้าภาพหลักอยู่นะครับแต่ว่าจะมีเรื่องขององค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะครับเข้ามาร่วม ในเรื่องของการเป็นพลังสำคัญในการ ช่วยเหลือบรรเทาปัญหานี้ ยังมีองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ NGO ทั้งหลายที่ทำงานกับคนไร้ที่พึ่งในกลุ่มต่างๆก็จะ สามารถมีกฎหมายรองรับในการทำงานคนกลุ่มนี้มากขึ้นที่สำคัญกว่านั้นครับถ้าเกิดคนไร้ที่พึ่ง หรือคนในกลุ่มต่างๆที่อยู่ในที่สาธารณะหรือที่ไหนก็ตาม สามารถรวมตัวกันแล้วมีความเข้มแข็งนะครับสามารถดูแลกันเองได้ภาครัฐเองก็จะสามารถผลักดันงบประมาณลงมาให้เขาดูแลกันเองได้หมายความว่าเขาสามารถตั้งหน่วยงาน ดูแลพวกเขากันเองได้ อันนี้เป็นกลไกที่สังคมจะต้องช่วยกันผลักดันนะครับในการทำงานแบบบูรณาการ สำหรับคนในที่สาธารณะ ในอนาคตที่อย่างที่บอกครับว่า ตัวเลขมันจะมีการผกผันอย่างก้าวกระโดดเนื่องมาจากว่า สังคมไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้น นะครับ1 ใน 5ของประชากรทั้งหมด มีโอกาสที่จะ กลายเป็นผู้สูงอายุ แน่นอนที่สุดนะครับนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าประชากรเรามี 60-70 กว่าล้านคน เราจะมีผู้สูงอายุประมาณ 18-19 ล้าน แล้วในอนาคตผู้สูงอายุส่วนหนึ่งจะกลายเป็นผู้ป่วยสมองเสื่อม นะครับและในกลุ่มผู้ป่วยสมองเสื่อม ก็มีโอกาสมาเดินถนนนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มที่เราจะต้องจับตามองอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถามว่า สังคมไทยได้เตรียมตัวรองรับเรื่องนี้ไว้หรือยัง สังคมได้เริ่มมองเห็น คนที่อยู่ข้างๆบ้านคนแก่ที่อยู่ข้างๆบ้านหรือเด็กที่อยู่ข้างๆบ้านเดินออกจากบ้าน แล้วไม่กลับเข้ามาบ้าน เป็นระยะเวลาหลายๆวัน ได้ถามไถ่เขาแล้วหรือยังหรือเราเจอใครที่อยู่ข้างถนน เราได้เหลียวไปมองเขาในฐานะ เพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนพลเมือง ด้วยความสงสัยว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และเราได้ขวนขวายในการที่จะร้องบอกกับสังคมไหมว่าเราพบคนเหล่านี้ในสังคม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับสังคมจะต้องเริ่มปรับนะครับปรับแล้วก็ มองเห็นคนเท่ากันครับ แล้วสิ่ง อำนวยความสะดวกต่างๆที่จะดูแลคนในที่สาธารณะ ก็จะเพิ่มมากขึ้นขอเพียงอย่างเดียวครับ ถามตัวเองครับว่าวันนี้คุณมองเห็น คน ทุกคน เท่ากันแล้วหรือยัง ถ้าคุณเห็นและคุณเริ่มลงมือทำ สิ่งต่างๆเหล่านี้แก้ไขและ ลดลงได้ครับ ขออย่างเดียวครับว่าอย่าละเลยคนใกล้ตัวอย่าละเลย คนที่เราไม่รู้จักที่เดินอยู่ข้างถนนแล้วสังคมจะมีความสุข วันนี้รายการคุยกัน นะครับคุยข้างสนามหลวง ก็ขอใช้เวลา สำหรับเทปนี้ สั้นๆตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาพูดเจาะลึกครับว่า เราจะสามารถทำอะไรกับ โครงการในอนาคตและเราจะมีกลไกในการช่วยเหลือ บุคคลที่อยู่ในที่สาธารณะ ได้อย่างไรบ้างอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ครั้งนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ในเทปต่อไปครับสวัสดีครับ